วันนี้กินข้าวกับแกงต้ม กินข้าวกับแกงต้มแล้วปลาดุกหนึ่งตัว ข้าวเปล่าร้อนๆแกงต้มร้อนๆนะแกงต้มดอกแคค่ะ แกงต้มดอกแค ร้อนๆนะคะไข่หัวลมค่ะนะคะ กับปลาดุกหนึ่งตัวนะคะน้ำพริกมะขามมะขามหน่อยหนึ่งนะคะ แกงส้มนี่มีสรรพคุณนะนะคะเป็นไข้หัวลมนะคะ เป็นไข้นะคะเนี่ยกินแกงต้มดอกแคเนี่ยสุดยอดแล้วนะคะอร่อย ของชอบอะเห็นที่ไหนจะซื้อที่นั่นนะคะพี่พลอยนะคะชอบกินแกงต้มดอกแคนะคะโบราณโบราณ มันมีประโยชน์ แก้ไข้หัวลมค่ะนะคะ กินแล้วหาย ชอบกินปลาดุกลงตัวนะคะแค่นี้แหละนะคะ ข้าวเปล่าร้อนๆนะคะมีน้ำพริกมะขามนิดนึงขยำข้าวค่ะนะคะเมื่อคืนนี้ก็กินข้าวกันนะน้ำพริกมะขามนะคะแล้วก็มีแตงจิ้มนะคะอร่อยเลย กินข้าวต้องเยอะ ง่ายๆ พี่พลอยนิสาง่ายๆกินข้าวง่ายๆเนี่ยกับข้าวเนี่ย จะมาให้กินแบบ ทุกอย่างกินได้หมดอะแต่ว่าจะกินไหมอะ กินมันมีประโยชน์ไหมบางทีกินกินไปก็แบบโอ้ของดีๆก็ กินไม่ได้ <laughs> มันเบื่อ อยากกินกับข้าวแบบนี้มากกว่าเนี่ย มีน้ำพริกมะขามยำข้าวนะคะแล้วก็มีแกงต้มดอกแคนะคะปลาดุกแค่นี้พอเลยเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นนะคะเผื่อๆกินไม่หมดนะคะตอนเย็นด้วยพี่พลอยจะเป็นคนอย่างนี้นะ ตอนเย็นจะกินน้อยจะกินไม่มาก เนี่ยนะคะแค่นี้ถ้าเป็นหมูเป็นไก่ที่ว่าอาหารดีๆอย่างเงี้ยมาเหอะเออ หนีหนีเลยค่ะนะคะเมินหน้าหนีเลยมันไม่ชอบมันไม่ค่อยอยากกับข้าวแบบนั้นมันเบื่อ อยากกินกับข้าวแบบนี้มากกว่ากินด้วยกันนะคะ เอฟ ซี